สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกสุดา จุ้ยเปี่ยม หมู่เรียน 63/96 รหัสนักศึกษา 634501016 เป็นนักศึกษาสาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Express กันค่ะ เริ่มจากการเข้าโปรแกรมนะคะ รหัสผู้ใช้นะคะก็คือ BIT9 ค่ะ รหัสผ่านก็คือ BIT9 เช่นกันค่ะ กดโอเคค่ะ กดข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1 กดตกลงค่ะ กากบาททิ้งไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเปิดบริษัทใหม่นะคะ เข้าที่เริ่มระบบค่ะ ข้อ 8 นะคะกำหนดบริษัทใหม่ค่ะ และเราก็มาเพิ่มข้อมูลค่ะ อันนี้ใส่ชื่อบริษัทของเรานะคะ รหัสนะคะ เราจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วที่เก็บข้อมูลนะคะ ไม่ซ้ำกับที่เราเคยใส่ไว้นั่นเองค่ะ กด Enter ค่ะ กดข้อ 2 นะคะ กดตกลงค่ะ แล้วกดข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1นะคะ กดตกลงค่ะ ตกลงค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ